ก่อนอื่นก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไม่มีอะไรมากครับ คือมาอยู่เกาหลี เราก็เลยอยากกินของบ้านๆเราครับ เป็นอาหารบ้านๆ จากทาง คือจากประเทศไทยเลย ก็คือเราเห็นในเพจนะครับ เราก็เลยสั่งมา ลองทานมากินกันนะครับ วันนี้ สวัสดีกับ ทางช่อง เบนโนป้านะครับ วันนี้ เราจะมากินต้มอึ่งครับ วันนี้ ต้มอึ่งที่ 4 ปี ที่มาอยู่เกาหลีนะครับ ถึงจะได้กิน ก่อนอื่นก็ 안녕하세요 여러분입니다 นี่ภาษาเกาหลีนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้จะมากินต้มอึ่งนะครับ อาหารป่าจากทางบ้านนะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาครับ ต้มอึ่งนะครับ จากทางบ้าน นี่ครับ โอ้
ค่อย
อึ่งไข่นะครับ ผสมกันระหว่างไข่กับไม่ไข่ โอ้ย มาลองดูครับ ว้าว โอ้ เทน้ำนะครับ
ๆ
โอ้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 เกือบล้นนี่ โอเคครับ นี่นะครับทุกคน มาดูครับ โอ้ยนี่ตัวนี้กำลังไข่ดีๆเลยครับนี่กำลังไข่ๆเลย โอเค แล้วเราพอดีมาอยู่เกาหลีนานครับ ไม่ค่อยได้กินของป่าบ้านๆเรา อันนี้ก็คือของป่านะครับ บ้านเราก็คือ อึ่งหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าอึ่งโกกนะครับ รสชาติเป็นไงมาลองชิมกันครับ ของบ้านเรานะครับ โอเค ลงมือเลยครับ เอาแล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องชิมน้ำก่อนนะครับ
งานข้าว
ชิมน้ำก่อน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
อ้ายแซ่บครับ เพราะว่า ต้มใส่มะขาม อาจจะไม่ใช่ใบมะขามอ่อนนะครับ มีนิดๆแต่ว่า ใส่มะขามเปียกเรานี่แหละครับ ก็คือต้มส้มนะครับ ถ้าทางบ้านเราก็ต้มส้ม รสชาติใช้ได้ครับ มานะครับ ลงมือนะครับ กินข้าวกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อีสานก็ข้าวเหนียวนะครับ <laughs> มาลองดูครับ โอ้ยรสชาติจะเป็นยังไง มาลองกันดูครับ นี่ครับ ไข่ๆเลย โอ้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงนะครับ นี่ครับ ไข่ครับ กำลังไข่เลยครับ
มันจะมีไข่บ่
ไข่
เออไข่ โอ้โอ้โอ้
ในเวลา4 ปีที่อยู่เกาหลีครับไม่ค่อยได้กินไม่เคยได้กินเลยครับเพิ่งจะสั่งมากิน เห็นในเพจเขาสั่งมาแล้วมันอร่อยมันน่าทานก็เลยสั่งมากินครับสั่งมาทานดู เอาท่าครับ นานๆได้กินที ของดี แห่งไทยแลนด์ครับ
ไข่อึ่งจ้า
ของดีไทยแลนด์ครับ อาหารป่าครับ สุดยอดครับ อร่อยสุดยอดครับ นานแล้วครับไม่ได้กิน4 ปีผมมาอยู่เกาหลีก็เลยไม่ค่อยได้กินนะครับ วันนี้ได้กินก็คือสมใจอยากครับ มีตัวไข่ๆนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ไข่ ยอดครับ นะครับ ใครจะหาว่าไม่ไข่จริง ลองไปซื้อกินดูนะครับ นี่คือของอร่อยของป่านะครับ ถ้าทางบ้านผมก็คือไปจับเอาในป่านะครับเป็นของป่าที่ไปจับเอาได้นะครับในป่า สุดยอดครับ อร่อยมาก สุดยอด
มันดีนะ
ไข่มันจะมันนะครับมันแบบ อร่อยมากถ้าได้ย่างนะครับสุดยอดเลยอึ่งย่างนะครับถ้าทุกคน อยากลองทานลองไปซื้อทานดูนะครับ อึ่งย่างรับประกันว่ามันมากครับอร่อย อร่อยน้ำมันนะครับอึ่งย่างรับประกัน โอ้
ลองก่อน
สุดยอดครับ สุดยอดครับ คือผมมาอยู่เกาหลีผมไม่ได้ซื้อกินนะครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ ถ้าอยู่บ้านเราก็1 ปีมี1 ครั้งแล้วครับ อาหารที่หากินยากใน1 ปีฮะ แต่ถ้าเป็นอึ่งเลี้ยงมันก็มีครับ แต่ว่า อึ่งเลี้ยงก็อร่อยไม่เท่ากับอึ่งป่าแล้วครับ อึ่งป่าบ้านเราก็คือปีหนึ่งจะได้จับครั้งหนึ่งครับ
แซ่บเวอร์
ใครที่ชอบทานนะครับ รับประกันว่าอร่อย แต่ถ้าให้ดีลองอึ่งย่างนะครับ ยกโป้ให้เลยถ้าอึ่งย่าง ของดีมี1 ครั้งนะครับใน1 ปี จิ้มครับ แต่ถ้าอยู่ทางบ้านผมมันจะมีอยู่2 อย่างนะครับอึ่งอันนี้เขาเรียกอึ่งโกกนะครับ อึ่งโกกหรืออึ่งพร้าวนะครับ ที่เขาเรียกกัน
อึ่งเผาเหรอ
อันนี้เขาจะเรียกอึ่งพร้าวนะครับ แต่ถ้าของดีอร่อยสุดก็คืออึ่งข้างลายนะครับ บ้านผมจะเรียกอึ่งข้างลาย ตัวคล้ายๆกับอึ่งอ่าง
ครั้ง ครั้งแรก
ตัวจะคล้ายๆอึ่งอ่างนะครับ แต่ไม่ใช่อึ่งอ่าง
เขาที่ปาก
ตัวจะคล้ายๆอึ่งอ่าง แต่ไม่ใช่อึ่งอ่างนะครับ ถ้าทางบ้านผมเขาจะเรียกอึ่งข้างลายหรืออึ่งตาแดงนะครับ มันจะ กระดูกมันจะอ่อนกว่านี้ แล้วก็รสชาติมันจะดีกว่านี้ครับ อร่อย แล้วอึ่งพวกนั้นจะคือ ไข่มันจะเยอะ แต่ไข่มันก็ พอๆกันกับอึ่งนี่แหละครับ พอๆกันแต่อึ่งพร้าวแต่ว่า คือรสชาติถ้าถามว่ากินอ่ะ โดยส่วนตัวนะผมชอบอึ่งข้างลายมากกว่า เพราะอึ่งข้างลายมันจะอร่อยกว่านี้ครับ แต่ไม่รู้ว่า เพื่อนๆที่กินพี่ๆน้องๆที่กินที่ทานนะครับว่า ชอบอึ่งอะไรกันบ้างคอมเมนต์ได้ ในใต้คลิปเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบอึ่งข้างลายนะครับ อร่อย ย่างก็อร่อยครับอึ่งข้างลาย สุดยอดครับ อร่อย ยอด
สดน้ำเยอะ
มื้อนี้ ต้มอึ่ง อาหารป่าบ้านๆเราครับ สุดยอด ไม่ค่อยได้ทานนะครับหาทานยากอยู่เกาหลี แต่ถ้าอยู่บ้านเราก็คือปีนึงได้ทานครั้งหนึ่งครับ มันออกปีละครั้งนะครับ อร่อยครับรับประกันว่าอร่อย นะครับ ไข่ โอ้ย ดูครับโอ้ไข่ลวก ดู สุดยอด สุดยอดอร่อย คือผมไม่รู้นะว่าใครทานอร่อยไหมใครกินอร่อยไหมแต่ว่า สำหรับผมนะครับเพราะว่าเคยกิน ตอนอยู่บ้านตั้งแต่เด็กน้อยจนวัยรุ่นนะครับ เคยกินตลอด เคยกินทุกปีนะครับ
เจ็บแขว
เป็นอะไรที่อร่อยมาก แต่ตอนนี้อึ่งต้มได้กินแล้วครับ อยากลองกินอยากกินอึ่งย่าง มาให้อยู่บ้านได้กินอึ่งย่างครับ อึ่งย่างนี่บอกเลยว่า เป็นอะไรที่อร่อยมากครับ สุดยอดครับ
เติมน้ำอีก
กินต้มอึ่งครับต้มอึ่งกัน อร่อย
อืม นี่มันเยอะเลยนะ มัน
ต้มอึ่ง สุดยอดครับ
แซ่บเวอร์วะ
แซ่บ อร่อยมากครับ
เวอร์ ปวดท้อง
สุดยอดครับ
แซ่บหลาย จับเขียดเกาหลีมันต้ม เขียดเกาหลีตัวบักใหญ่ ตัวซ้ำๆเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
เขียดเกาหลีซ้ำกบบ้านเฮากบน้อย ตัวใหญ่กว่าอึ่งอีก ใหญ่กว่าอึ่งไข่มันอีก
โอเคครับ วันนี้เราก็ อิ่มแล้วครับ <laughs> ปั้นยัดเข้าไปเต็มที่แล้วครับ เริ่มอิ่มแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับว่าช่องเบนโอป้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้ว เราจะมีอะไรมาลงให้ ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับฝาก กดไลค์กดติดตามทางช่องเบนโอป้านะครับ วันนี้เราก็ขอ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ